โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
สวัสดีค่ะ
อุ้ย เสียงดีด้วยเดี๋ยวนึง
ช่างกระเป๋า700ค่ะ
ฟังเสียง
ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า21
เท่าไหร่อ่ะ
มีแก๊งไหม
มีแดง
โอเคมีแก๊ง800
ให้ไปแล้วครับ
โอเค
เอ็งขับให้ข้าก่อนได้ไหมข้าขอเหม่อแป๊บ ขอทำธุระแป๊บ
เรียบร้อย
อาริกาโตโกไซมุช
เอ็งดูหมวกคนนั้นเหมือนข้าเลยเนื้อคู่ชัด
แป๊บหนึ่งนะข้าขอเหม่อแป๊บ
ๆโอ้ ทำไมนายกเขาไม่ขยาย ถนนวะ ถนนมันแคบไปอ่ะ เอาของขวัญให้พี่ลิตเติ้ล เอาอะไรดีนะ เดี๋ยวก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วในตู้ หาแป๊บ ราชา มีอันไหนบ้างอะที่เหลือดอชอดอชอ มันเหลือน้อยหนึ่ง20ดาวดาว อันนี้เหรอ กี่ลูกดี นี่เหลือลูกเดียว พี่เราของขวัญให้ คนที่ สัมภาษณ์ดีกว่า น่าจะกิฟได้อยู่มั้ง
ข้ารำคาญกล่องนี่มากเลยตัวข้าร้อนไปหมดละ
เอ็งกระเป๋าอะไรวะ
กระเป๋า538
วิโอเคกิฟได้เอามาเอามาต้องให้ของขวัญคน101 1001
ข้ากดเปิดไปแหละ
เอ็งอย่าบ้า เขาจะ
กระเป๋าอะไร
ไปให้1001
ว่าแต่มันทำอะไรได้อันนี้
สองอันเนี้ยมันกิฟไม่ได้อันเนี้ยมันกิฟได้ อะไรนะเอง เองว่าไงนะ
มันทำอะไรได้อันนี้
มันทำอะไรเหรอ
ถูก
มันแค่ให้ของขวัญเขามันเปิดแล้วก็สุ่มของมั้งข้าก็จำไม่ได้ว่ะ
แต่ข้าเอา
วิหรือว่าให้ลูกเขียว
อะไรนะ
ข้ากำลังหาของขวัญให้พี่ข้าอยู่
พี่เองชื่ออะไร
ชื่อลิปเติ้ม
อะไรนะลิปตุ้น
ลิปเติ้ม อันนี้ละกัน30แล้วก็อันนี้20
ลิตเติ้ล คืออะไร
50กล่องนะ
ข้างง
พี่ให้ชื่อลิปเติ้มไง
โอเค ทำอะไร ดี งงไปหมดละเนี่ย เว้ยข้าขอโทษ
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ หนึ่ง แล้วก็ อันนี้อีกหนึ่ง ไว้ให้พี่ค่าสะสม อีกหนึ่ง อันนี้เอาไปเลย10
คืออะไรเองบ่นอะไรพึมพำพึมพำ
ข้าบ่นคนเดียวเยอะอย่ามานี่ข้าดิ
ขอโทษแล้วกัน
มา วิเอาเค้กด้วย เอ้ยต้องร้อง Happy Birthday ดูดูนะ
อะไรดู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 
Happy Birthday ดูดู เอ้ยลืมมีกลมโอ้ยมี ของพี่อยู่ คือค่ากาชาก็หมดแล้วนะในตู้ ของพี่ยูเอาเป็น พี่ยูตีป่ะพี่ยูยังไม่ตอบแชทเลย นิดนึงเดี๋ยวค่อยให้ค่อยคิดขอคิดก่อน ของพี่ยูต้องพิเศษ ดอกไม้99ดอก เป็นไง
ไปไหนเนี่ย
นี่
ปิดบ้านสิ
ไปแลนเหลือง
ปิดบ้าน
ไปแลนเหลืองเพื่อน วิข้าวปลาแก่น่ากินมากที่มามีซื้อให้ หนูเพิ่งเห็นน่ะ วิน่ากินมาก ขอมัมเลย ข้าวปลาแก่ วิมีรูปของขวัญวันเกิดละ สรุปมันคือปลาหรือก็ข้าวปลาแก่ไงข้าวปลามันเป็นข้าวของข้าวปลาแต่ปลามันแก่ ปลามันแก่ไปแล้วอ่ะมันไม่มีด่าง มันก็คือข้าวปลาเด็ก
ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะไม่ขอโทษครับ
อุ๊ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ตรงไหนตรง
พี่เล็กตั้ง
เห็ดก็ลดอ้วนเลย
เก็บเพจโอเคอ่ะเป็นรถป้า
ใช่ งั้นเดี๋ยวหนูเก็บครั้งนี้สอง
มาเก็บรถก่อน
ไหนวะ
ลงเดินหา
แล้วข้าจะรู้ไหมดิ คนไหนอ่ะ
เขาผู้ชายหรือผู้หญิง
เราก็เป็นผู้ชายชื่อลิตเติ้ลหาดิ
พี่ชายชื่ออะไร พี่ชายเอ้ย
ใครชื่อลิตเติ้ลครับ
ว่าไงน้อง
พี่ลิตเติ้ลหน้าแก่ หนูเอาของขวัญมาให้ นี่
ไม่เอาหนูผูกโบนะ
อันนี้เป็นรูปแล้วก็
เอาดี มีรูปด้วยเหรอ
นี่ Happy birthday ดูดู Happy birthday ดูดู Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday ตูตู
Happy birthday ดูดู ขอให้พี่มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมบัตินั้นปรารถนาแล้วก็ โอ้ ดูกับหนูไปนานๆอย่าเพิ่งตายก่อนแล้วก็ เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ไปนานๆครับแล้วก็ ของขวัญวันเกิดของหนูต้องได้เยอะกว่าที่หนูให้แล้วก็ ขอให้ ขอให้ มีแต่คนรักคนชอบ ถึงแม้จะมีคนเกลียดมากก็เถอะ เพียง
พี่ขอให้หนูพูดชัดขึ้นกว่าเดิมนะ
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูสาธุ
<chuckles> พี่สงสารคนที่อยู่ด้วยกับหนู อันนี้หนุ่มชื่ออะไรเนี่ย
นี่น้ำเหมาอะไรน้ำเหมา
ฮะพี่เหรอป่า 4940ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อเจล ผมชื่อเจล
เจล
เจล
อันนี้ของขวัญ
อุ้ย
นี่
สวัสดี
นี่
โอ้โหของแรงทั้งนั้นเลยเอาเก็บไว้เลยนะเนี่ย
นี่
อุ้ยโอ้โห่
นี
อุ้ย
นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี้
โห
ไม่เห็นมีให้ค่าบ้างเลย
เลิฟ
เองไม่ได้เกิดวันเกิดเองนี่
เลิฟบ็อก30อัน หนุ่มให้มากี่คนเนี่ย
ไม่ใช่ของหนูคนเดียวหนูให้หนุ่มหมดแล้วจริงหนูให้คนละ100ปกติวันเกิดคนอื่นให้คนละ100นะ เพราะว่าให้หนุ่มไปหมดแล้ว
อ๋อ ให้หนุ่มคนละ100ให้พี่30
ใช่
โอเคไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
ไม่ใช่เดียวให้คนอื่นหมดแล้วไงราชามันไม่มีแล้วนี่นา
อ๋อ ก็จริงก็จริงโอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บใส่ตู้ก่อนแล้วหนูจะไปไหนเนี่ย
ใช่ หนูเล่นกับเพื่อนนี่แหละอะไหนๆก็ไหนๆแล้วสัมภาษณ์
อ่ะ สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
สัมภาษณ์นะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิตเติ้ลครับ
พี่ลิตเติ้ล มีแดงไหมครับอยู่แดงอะไรเลย
อยู่แดมคิดครับ
แดมคิดนะคะพี่ลิตเติ้ล เดี๋ยวอยากถามพี่ว่าของขวัญที่พี่อยากได้มากที่สุดในวันคริสต์มาสคืออะไรครับ
อืม ได้อะไรหรอ
โธ่
จริงๆพี่ได้อะไรก็ได้นะแบบเอาที่แบบ สบายใจอ่ะพี่อยากได้ความสบายใจอ่ะ
อยากได้ความสบายใจเหรอ
ใช่
มันเป็นของขวัญได้ใช่ไหม
เป็นได้ไหมเป็นได้ไหม
ได้มั้งครับบางคน
นี่ไง หนูอยู่กับพี่พี่ก็สบายใจแล้วเนี่ย
ว้า
ปวดหัว
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ถ้ามีคนตอบแปลกๆว่ะ
ไม่หนูคาดหวังแบบคำตอบแบบไหนเหอะ <chuckles> อยากได้สาวอะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
กล่องของขวัญคริสต์มาสไง
ฮะไปเอาจากไหนอ่ะ
ปีที่แล้วหนูเก็บไว้
มันเปิดได้ไหมอ่ะ
เปิดได้
ไม่เอาไม่เปิดเก็บไว้ น้องเก็บไว้เก็บไว้พี่ยังไม่มีเลยอันเนี้ย
ขอบ้างสิ
เอาให้
เองยังไม่มีเหรอ เองกระเป๋าอะไรวะ
อะไรอะ ไม่ข้าอยากได้ love box
เลิฟบล็อกไหนอ่ะเลิฟบล็อกมันเป็นราชา
นี่แบ่งให้ได้แบ่งให้ได้ ไม่เอาไหมเอาไหม
ไปกล่องนึงนะ ให้มันกล่องนึง
ขอ ขออันเดียว
อ่ะหนุ่มป่าและหนุ่ม
538ขอหน่อยถ้าไม่ให้งอน
นี่
ขอบคุณครับ
โนเดเป็นเด็ก5 ขวบ